ก,การเเ,เดียว,เ,ยวเราตั้งที่เบอร์แ5แค่นั้นนะครับบิดบิดมือจับได้แล้วเวลาล็อกุญแจนะครับหมุนไปทางซ้ายก็ล็อกนะครับขวาก็เปิดแค่นั้นนะครับนะครับพวกนี้เบอร์ Baker, เบอร์ herkes. ตรงแม่นะครับจะตรงกับเลขุญแจก็เสียบแค่นั้นนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับีโก้ไทโยชับวิงซันเพรสิดเน้นเดโมชัวนะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอล นะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ089 788 5858ครับหรือทางไลน์ครับ id line พิมพ์คำว่าเซฟเฮาส์นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งาน ดูเซตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอบคุณมากครับ